มาพบกับการตกแต่งสไตล์อเมริกันขนาดแท้ F150 Wide Body กันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะใน Channel Ford พระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีของเรลินนะคะ ในวันนี้นะคะเรลินได้นำเจ้ารุ่นนี้ค่ะ XL Plus 4 ประตูรุ่นขายดีนะคะ และราคาย่อมเยาวที่สุดในท้องตลาดนะคะ มาส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ อีกไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เราก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วก็ขอรีวิวนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันในเรื่องของการตกแต่งเจ้าคันนี้นะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจนะคะได้รับชมกันนะคะ ก็เริ่มจากการแปลงกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็น F150 สไตล์อเมริกันนะคะ มาในรูปแบบคมเข้มดุดันนะคะ ขนาดแท้ในทรงที่เป็นสีดำเข้มนะคะ สไตล์ Black Edition แบบนี้เลย มาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีโครงขนาดใหญ่พร้อมไฟสิวนะคะ แล้วก็ตัวอักษร FORD เราทำเป็นสีดำนะคะ เพื่อคุมความเข้มความดุดันนะคะของตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟตัว C เป็น Daylight นะคะ มาพร้อมกับการตกแต่งชุดโคมไฟหน้าใหม่นะคะ ให้เป็นสไตล์สปอร์ตนะคะครีบมัสแตงแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการขยายตัวถังนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นแบบ wide body นะคะ ตัวนี้ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการทำตัวรถให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานนะคะที่เข้าทรงกับตัวรถนะคะ ทั้ง 4 ชิ้นเลยค่ะ มาพร้อมกับทรงคิ้วล้อนะคะที่เป็นสไตล์ Raptor แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีการเซ็ตช่วงล่างใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้เราทำสเต็ปหน้า 3 หลัง 2 นะคะ เป็นการทำล้อขนาด 20 นิ้วออฟโรดสไตล์อเมริกันเลยค่ะ ซึ่งการตกแต่งเซตนี้นะคะ เราจะใช้ แม็กนะคะที่มีขนาด 20 นิ้ว เป็นแม็กสไตล์อเมริกัน by Lenso แท้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางที่เป็นยางแอมแท้นะคะ เป็น all terrain นะคะ ในซีรีส์ยางที่ 305 55 R20 กันเลยค่ะ นอกจากแม็กและยางที่มีความหล่อนะคะ เรายังใช้ปีกนกใหม่คู่หน้านะคะ ที่เป็นของยงนะคะ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเซ็ตช่วงล่างเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นอกจากการเซ็ตให้หล่อแล้ว คุณสมบัติในการขับขี่ของลูกค้าเราต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ ในด้านของความปลอดภัย เพราะว่าช่วงล่างเป็นสิ่งสำคัญในการขับขี่เลยค่ะ มาพร้อมกับด้านหลังนะคะ เรลินได้ทำการเปลี่ยนโช้คใหม่นะคะ เป็นในรูปแบบของ Profender นะคะ 2.0 Monotube นะคะ ซึ่งการขับระยะทางที่มีระยะทางเกือบ 300 กิโลตรงนี้นะคะ เรลินได้สัมผัสมาแล้วนะคะ ในการขับขี่ในการช่วงล่างที่มีความนิ่มแล้วยางที่เป็นยาง all terrain แท้นะคะ มีความเงียบและนุ่มมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเข้าโค้งได้ดีมากเกาะถนนมากๆจริงๆค่ะ ส่วนไฟท้ายค่ะ เราทำเป็นไฟสปอร์ตตัว C โคม smoke แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็ยังครอบด้วยฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ทรงฟอร์ดด้วยค่ะ เป็นฝาท้ายแบบเต็มฝากระบะเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะออฟโรดในทรงสไตล์อเมริกัน wide body แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เรารีวิวให้ดูรอบตัวรถความหล่อความเข้มของเจ้าคันนี้กันนะคะ ซึ่งในตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเรลินเข้ามานะคะ อยากตกแต่งหล่อๆแบบนี้เข้มๆดุๆแบบนี้นะคะ สามารถกริ้งกร้างมานะคะ พูดคุยกันปรึกษากันนะคะ ในเรื่องของการทำช่วงล่างยังไงให้ดี การขับขี่ที่ดีขึ้น นอกจากหล่อแล้วยังต้องคำนึงถึงคุณภาพด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาเบอร์โทร ID Line QR Code นะคะ เรลินแปะทิ้งไว้ให้ แล้วก็ข้อมูลนะคะของเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากทราบยังไงก็มาปรึกษากันสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาไปส่งมอบรถลูกค้า แล้วเดี๋ยวเรามีบรรยากาศการส่งมอบให้ลูกค้าชมท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปหรือว่าคลิปรถการแต่งสวยๆหล่อๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ